สวัสดีค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เจ็ด ธุรกิจออนไลน์สร้างรายได้ Passive Income ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทุกธุรกิจที่เมย์จะแนะนำในวันนี้เนี่ย ก็ ยืนยันได้ว่าทำเงินได้จริงยังทำเงินได้อยู่นะคะ ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงของตัวเองไม่ได้สอนบอกว่าเปิดตำราสอนไม่ใช่เป็นประสบการณ์ที่ ทำเงินได้จริงทำเงิน full time จากธุรกิจออนไลน์ได้จริงว่างั้นเถอะ อันแรกเลยก็คือธุรกิจ เค ดี พี ย่อมาจาก Kindle Direct Publishing ซึ่งเป็นการขาย Diary Blank Book Journal Planner Logbook สมุดระบายสีพวก Activity Books ที่เว็บไซต์ Amazon ค่ะ ซึ่ง พอเปิดสมัครขายกรอกรายละเอียดส่วนตัววิธีการรับเงิน เรียบร้อยแล้ว สามารถจะเริ่มธุรกิจได้เลยไม่ต้องรอให้ทาง Amazon อนุมัติแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำเงินได้ก็เป็น passive income ก็คือ ทำเงิน ลงแรงครั้งเดียวแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ตลอดมันก็ทำเงินมาจากจากธุรกิจนี้ได้ สาม ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่มกราคม สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันก็คือธันวา สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ ยืนยันได้ว่าทำเงินได้นะคะ ก็ทำเงินได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะธุรกิจนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่คนที่ไม่มีประสบการณ์โดยเฉพาะคนที่ไม่มีเงินลงทุน คนที่ไม่ต้องการความเสี่ยง ไม่ต้องการสต็อกสินค้า ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจ พี โอ ดี หรือ Print on Demand นั่นเองไม่ต้องให้ support ลูกค้าก็มีหน้าที่ หาตลาด ออกแบบปก ออกแบบเนื้อในหรือ Interior อัปโหลดไฟล์ แล้วก็ใส่พวก keyword อะไรให้ถูกหลักตามหลัก เอส อี โอ แล้วก็ฝากขายได้ทันทีก็เป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินได้ในระยะยาวอะค่ะ มั่นใจว่าอีก ห้า ปี สิบ ปีทำเงินได้แน่นอน เพราะว่า คุณจะต้องหาตลาดแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ มีให้เลือกแบบทำเยอะมาก ก็คือโอกาสทำเงินยังยังได้อยู่นะ อย่างน้อย ห้า ปี สิบ ปีเป็นไปได้แน่นอน ธุรกิจที่ สอง ก็คือ Affiliate Marketing ก็คือการโปรโมทสินค้าของคนอื่นเหมือนกับพนักงานขาย คนกลางทางพนักงานขายคนกลางออนไลน์นั่นเองก็คือ ก็ง่ายๆสมมติว่าคุณ ซื้อ ซอฟต์แวร์หนึ่งก็ใช้ดีแล้วบอกต่อใช่ไหมว่าใช้ดีแล้วก็บอกอยากจะให้คนอื่นเขาได้ ใช้ซอฟต์แวร์นี้อาจจะแบบช่วยทำเงินให้มากขึ้น ประหยัดเวลามากขึ้นทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็อาจจะเขียนรีวิวไม่ว่าจะเป็น blog post Facebook หรือว่าทำ YouTube วิดีโอหรือว่า podcast เมื่อแล้วก็คุณก็มีลิงก์มาให้จะมีลิงก์มาให้ที่เว็บไซต์ที่คุณโปรโมทสินค้าเนี่ยเขาจะมีลิงก์มาให้เมื่อเมื่อคนอ่านคนติดตามเนี่ยคลิกลิงก์นั้น แล้วก็ซื้อคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นซึ่งแตกต่างไปจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบส่วนใหญ่ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จนถึงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นธุรกิจที่ทำเงินได้ ก็ถ้าเกิดว่าคุณสนใจธุรกิจนี้ก็แนะนำให้ สมัครสมัครสมัครขายสมัครโปรโมทสินค้าที่ที่เขาลูกค้าจ่ายสมาชิกรายเดือนนะคะ คือตราบใดที่ลูกค้าเขาเป็นสมาชิกรายเดือนอยู่คุณก็จะได้รับเงินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ซึ่งเป็นหนึ่งในสินค้าที่มีโปรโมทอยู่นะเป็น passive income แบบว่า ที่ ลงแรงครั้งเดียวคุณอาจจะแบบเขียนโพสจะทำวิดีโอรีวิวอะไรประมาณนี้ก็ลงแรงครั้งเดียวแล้วก็ทำเงินได้ตลอด หลายปีเลยทีเดียว ก็เป็นธุรกิจที่สองธุรกิจที่สามก็คือ อันนี้แบบอันนี้ธุรกิจนี้ทำเงินมาได้หกปีเต็มแล้วนะคะถึงเวลาบริษัทก็เอาเขาให้ก็ก็คือธุรกิจ เป็นการทำเงิน passive income จากงานเขียนนั่นเองจาก Book Royalty ซึ่ง ก็งานเขียนก็แบ่งเป็นงานเขียนในแบบนิยายใช่ไหมเพื่อความเพลิดเพลินความบันเทิงแล้วก็ แล้วก็ การเขียนให้ความรู้โดยเฉพาะหนังสือให้ความรู้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี สร้างชุมชนคนติดตามคุณจะสามารถ ตั้งราคาสูงได้ สี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า ราคาอีบุ๊กเป็นไปได้นะคะ โดยเฉพาะธุรกิจทำเงินออนไลน์พวกการเงินการลงทุนประมาณนี้แล้วคริปโต แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความบันเทิงยิ่งช่วงโควิดคนเครียดคนคนแบบตกงานความเครียดก็มาหาความบันเทิงใจด้วยการอ่านนิยายนี่ก็ ก็ซึ่งปีสองพัน สิบเก้า สองพัน ปีสองพันยี่สิบใช่ไหมก็เป็นปีที่แบบว่าทำเงินได้มากกว่าปีอื่นเพราะว่าเป็นช่วงโควิดก็คนหันมาอ่านนิยายกันมากขึ้นนั่นเอง ก็เป็นวิธีที่สามวิธีที่สี่ก็คือการทำเงินจากวิดีโอ YouTube ก็อย่างยกตัวอย่างเช่น channel นี้นะคะ เมเทเลอร์ ก็จะมีโฆษณาให้ก็ขึ้นอยู่กับประเทศที่คนที่เขาดู YouTube ของคนของคุณนะคะถ้าเป็น Big Five คือ ยู เอส เอ ยู เค แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์หรืออีกอย่างนึงก็ Tier one ก็คนก็จะได้เงินมากหน่อยแต่ของเมย์นี่ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยที่อยู่เมืองไทยก็ได้พอค่าค่ากาแฟแต่ละเดือนมั้งเถอะแต่ก็ถือว่าเป็น passive income นะคะเพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรแบบเพิ่มเติมก็ ทาง Google ถึงเวลา Google ก็เอาเงินเข้าบัญชีให้ทุกเมื่อครบตามจำนวนที่คุณกำหนดว่าขั้นต่ำเนี่ยคนต้องการเท่าไหร่พออถึงขั้นต่ำแล้ว Google ก็เอาเงินเข้าบัญชีให้ก็ดีมากก็ถือเป็น passive income อีกอีกอีกธุรกิจโมเดลหนึ่งนั่นเองแล้วก็อันที่ห้าก็คือ Etsy Etsy เนี่ยก็ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่เน้น passive income ค่ะก็เน้นสินค้าดิจิทัลนั่นเองก็แนะนำ Etsy เนี่ยก็มีมีคอร์สสอนนะคะแล้วก็เป็นพวก planner อ่า printable ก็คือลูกค้า กดซื้อปุ๊บเขาก็มี printer ที่บ้านหรือว่าอาจจะไปร้านที่เขาก็ print ให้ print ออกมาอ่าพวก planner logbook ออกมาอีกอันหนึ่งก็คือ digital planner ซึ่ง ซึ่งส่วนตัวแล้วก็ใช้อยู่นะคะตอน ส่วนใหญ่ตอนกลางวันจะใช้กระดาษปากกาตอนกลางคืนเนี่ยก็จะใช้ digital planner ซึ่งจะต้องใช้แอปของตัวเองนี่ใช้ iPad ก็ใช้ Good Notes ไฟว์ ก็ เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ที่แนะนำทีนี้ขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์นิดนึงถึง printable Etsy แบบ printable ก็ขายรูป vintage พวก wall art ตกแต่งบ้านนะคะก็มีสินค้าอยู่ห้าสิบเอ็ดชิ้นก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะขายได้เร็วๆนี้เพราะว่า Google หาข้อมูลอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยเนี่ย ขายได้ชิ้นแรกใช้เวลาเท่าไหร่ บางคนบอกสามเดือน หก เดือน เก้า เดือนก็แบบทำใจไปแล้วอ๋อก็วางขายไป ห้าสิบเอ็ด ชิ้นก็มีทีมงานช่วยก็ขอบคุณทีมงานมากๆถึงได้ทำได้เร็วขึ้นก็ ว่าก็ทำใจเอาอาจจะสามเดือนหกเดือนถึงจะขายชิ้นแรกได้ปรากฏว่าไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงสามสิบวันก็ขายชิ้นแรกได้แล้วอ่าแล้วก็วันนี้ก็มียอดขายอีกก็คือแบบว่าทำนู่นทำนี่อยู่ก็มีเสียงแบบตริงเหมือนกริ่งโทรศัพท์ก็อ๋อขายได้อีกชิ้นแล้วก็ขายได้สามชิ้นแล้วก็ภายในเวลารู้สึกว่าแบบไม่ถึงสามสิบวันแล้วว่าเร็วมากก็ ก็อีกอันหนึ่งก็คืออ่าจดโน้ตนิดนึงก็คือ ธุรกิจอ่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณสนใจอย่างธุรกิจ Etsy คุณก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขายได้เหมือนไหมใช่ไหมก็ไปหาข้อมูลแต่ว่าความจริงแล้วสิ่งที่คนอื่น แบ่งปันประสบการณ์คือแต่ละคนเนี่ยประสบการณ์จะไม่เหมือนกันก็คือคุณไม่สามารถที่จะเอายึด หลักของคนอื่นมาเป็นของตัวเองได้วิธีสิ่งที่ดีสุดก็คือการลงมือทำนั่นเองทีนี้ธุรกิจ Etsy เนี่ยคนไทยที่อยู่เมืองไทยไม่สามารถเปิดร้านได้แล้วนะคะเพราะว่าทาง Etsy เขาเปลี่ยนกฎ กำหนดข้อการใช้แล้วก็ต้องเคารพในจุดนั้นแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ลอง Google ดูว่า ประเทศไหนที่สามารถเปิดร้านได้บ้างก็แน่นอนประเทศใหญ่ๆก็ Tier one ก็ Big Five Tier one ยู เอส เอ ยู เค แคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็สามารถจะเปิดร้านได้แล้วก็วันก่อนเช้าเช็คเล่นๆปรากฏว่าญี่ปุ่นรู้สึกว่าเปิดร้านไม่ได้ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ก็ ทั้งนี้นั้นก็ลองเช็คดูนะคะอย่างที่บอกว่า อาจจะอาจจะแบบหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอาจจะแบบว่าฟังคำบอกเล่าจากจากจากคนอื่นแต่ว่าขอให้คุณเนี่ยเข้าไปเช็คยืนยันข้อมูลว่าที่คนเขาแนะนำมาเนี่ยเขาบอกเล่ามาเนี่ยจริงแท้แค่ไหน ก็อย่ายึดถือว่าแบบจะถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ก็สรุปว่าถ้าเกิดคุณต้องการเปิดร้าน Etsy ก็แนะนำถ้าเกิดว่าคุณต้องการ passive income ทำเงิน passive income ในครั้งเดียวแล้วก็ทำเงินได้ตลอดก็แนะนำพวก printable แล้วก็เป็น digital planners ประมาณนี้ก็เป็นสินค้าดิจิทัลเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องให้ support ลูกค้าได้อย่างใดอย่างไปขายสามชิ้นได้ก็ไม่ได้แบบพูดคุยกับลูกค้าอะไรเลยแล้วก็เป็นแบบว่าทำเงินอัตโนมัติว่างั้นก็ดีมากๆแล้วก็วิธีทำเงินวิธีที่หกอันนี้ก็จะเป็นตลาดกว้างๆก็คือเน้น digital products ก็คือสินค้าดิจิทัลก็ยกตัวอย่างตั้งแต่ e-book คอร์สออนไลน์พวก planners logbook stickers จะขาย stickers pack ที่ Etsy ก็ถือว่าเป็น สินค้าดิจิทัลคือ stickers โดยเฉพาะ sticker สำหรับ digital planners เนี่ยส่วนตัวเราก็ชอบใช้แบบสนุกสนานนะมีให้เลือกเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่ง Digital Products อีกอันนึงก็คือการขายรูปใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงก็แนะนำเกิดว่าคุณสนใจถ่ายรูปอะไรเป็นมี iPhone รุ่นล่าสุดก็แนะนำให้เรียนเทคนิคการถ่ายรูปหรือสมมติ YouTube ก็มีไม่น้อยเหมือนกันที่เป็นข้อมูลฟรี เอาเป็นสินค้าดิจิตอล ลูกค้าคลิกซื้อแล้วก็แบบไม่ต้องยุ่งเกี่ยว อย่างอีบุ๊กเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะขายได้ หนึ่งร้อย เล่ม หนึ่งพัน เล่ม หนึ่งแสน เล่มก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ต้องส่งของให้ลูกค้าไม่ต้องสต็อกสินค้าก็เป็นอะไรที่แบบสะดวกมากๆเลย อีกอันนึงก็คืออันนี้ก็จะเป็นตลาดกว้างๆอีกเหมือนกันก็คือ พี โอ ดี Print on Demand ซึ่งอย่างที่บอก เค ดี พี ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจ Print on Demand เหมือนกัน แล้วก็ที่แนะนำก็คือการขายสินค้าที่ Redbubble พวก Redbubble Sesser หรือว่าเป็น Merch by Amazon ซึ่ง ขายเสื้อยืดที่ Amazon อันนี้ก็จะต้องรอให้ทาง Amazon อนุมัติเพื่อจะขายเสื้อยืดก่อนนะคะ คุณไม่สามารถที่จะ สมัครปุ๊บอัปโหลดดีไซน์ขายเสื้อยืดปั๊บไม่ใช่นะคะ ซึ่งไม่เหมือนกับ เค ดี พี เค ดี พี ไม่ต้องรอการอนุมัติใดๆทั้งสิ้น ก็อย่างที่บอกก็อย่างที่แนะนำฝากขายสินค้า Print on Demand โดยเฉพาะที่ Redbubble เพราะตัวเองแบบชอบเว็บไซต์ Redbubble มาก เพราะว่า มีสินค้าเพิ่มชนิดหนาเพิ่มขึ้นตลอดเวลาอย่างปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้เช็คมี ห้าสิบ รายการ ตอนนี้ปี สองพัน ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีแบบเกือบร้อยรายการแล้วแบบสุดยอดมาก ก็คือเขามีการเพิ่ม ประเภทสินค้าใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ฐานลูกค้าของเขาเนี่ยมี แบบว่าก็คือเป็นสินค้า Print on Demand ที่ใหญ่ที่สุดในโลกวันเถอะก็ในในจุดนี้ก็อย่างที่บอกก็อัปโหลดดีไซน์ไป คนที่ทำธุรกิจ เค ดี พี มีดีไซน์ของคุณแบบไหนที่ขายดีให้มาอัปโหลดขายที่ Redbubble ด้วยซึ่งขายได้จริงนะคะ ตัวเองแบบว่าลองลองทดลองดู ก็ปรากฏว่าขายได้จริง หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดร้าน Etsy อ่าเปิดร้าน Etsy มาแล้ว อีกอันหนึ่งก็แนะนำก็คือ Print on Demand กับทาง Etsy ซึ่งรู้สึกว่าจะคุณสามารถที่จะใช้ Connect ร้านคุณร้าน Etsy กับ Printable เอ่อ Printful แล้วก็ Printify ถ้าจำชื่อไม่ผิด ก็ไม่ก็ลองทดลอง ทำดูแล้วก็คือแบบอลิสนะคะดีไซน์ที่ขายได้ทาง เค ดี พี เนี่ยมาลงขายที่ Etsy ก็เพราะว่าอัพโหลดไม่นานก็ว่าอ๋อขายได้ด้วยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะขายได้ก็ก็เป็นอ่าสมุดโน้ตปกแข็งก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ก็เคยทำแต่ว่าตอนนี้ก็ปิดปิดร้านร้านนั้นไปแล้วก็ไม่ได้ทำร้าน print เอ่อ พี โอ ดี Print on Demand ทาง Etsy ค่ะ ตอนนี้ก็ขายซื้อค่าดิจิตอลอย่างเดียวก็อย่างที่บอกก็คือขายพวก Vintage รูป wall art ประมาณนี้แบบรูปพวกตกแต่งบ้านก็ขายได้สามชิ้นเลยรู้สึกว่าโอ้แบบดีใจมากๆเลยก็รู้สึกพอใจค่ะอย่างที่บอกคนอื่นเขา ก็จะขายได้หลายเดือนตัวเองสามสิบวันก็ ก็ขายได้แล้วก็ ก็เป็นเจ็ดธุรกิจหลักๆที่แนะนำโดยเฉพาะคุณอายุยังน้อยหรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นแม่บ้านต้องการหารายได้เสริมก็ธุรกิจเจ็ดธุรกิจที่แนะนำมาวันนี้เป็นธุรกิจออนไลน์ที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมีเว็บไซต์ไม่ต้องให้ support ลูกค้าแบบว่าสะดวกมากๆเลยก็อยู่ที่คุณนะคะว่าจะสนใจธุรกิจไหน พอสนใจก็ต้องลงมือทำลงมือทำแล้วก็ใช้เวลานะคะธุรกิจออนไลน์ ให้เวลาทำแล้วก็ไม่มีหลักประกันอะไรว่าคุณทำไปแล้วสามเดือนหกเดือนถึงจะได้เงินประมาณนี้ก็ ก็เป็น เป็นเรียกว่าเป็นข้อเสียหรือว่าเป็น challenge อย่างหนึ่งของคนทำธุรกิจออนไลน์ แต่ว่าคนที่ทำเงิน full time ได้จากธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็เลยมีไม่เยอะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็พอทำเงินไม่ได้ อาทิตย์หนึ่งไม่เห็นจะขายได้ หนึ่งเดือนไม่เห็นจะขายได้สามเดือนไม่เห็นจะขายได้เลยก็เลิกทำแล้วก็คนที่มุ่งมั่นประสบความสำเร็จไม่ย่อท้อง่ายๆคนคนแบบนั้นละค่ะคนประเภทนั้นแหละที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ สำหรับธุรกิจออนไลน์ก่อนจากกันในวันนี้ก็ฝากไว้หลักๆเลยก็คือ ถ้าคุณคิดจะเอาดีทางธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะต้องการจะบอกมุ่งมั่น ต้องการลาออกจากงานประจำเบื่อ งานประจำละทำงานดีแค่ไหนเจ้านายก็แบบไม่ไม่ไม่ชื่นชมผลงานไม่เห็นความดีของตัวเองมันจะทำยอดขายให้บริษัทหลายล้านบาทก็ค่าคอมมิชชั่นค่าผลตอบแทนก็ได้น้อยเหลือเกิน อยากเริ่มธุรกิจตัวเองก็แนะนำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องใส่ใจจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญอันดับหนึ่งหนึ่งอันดับแรกๆอันดับต้นๆธุรกิจออนไลน์เลยก็คือเรื่องของ เอส อี โอ Search Engine Optimization ซึ่ง เจ็ดธุรกิจหลักๆที่แนะนำมาในวันนี้ก็จะมีข้อ แตกต่างข้อปลีกย่อยในการทำ เอส อี โอ แตกต่างกันไป เอส อี โอ คืออะไรก็คือสมมติว่าลูกค้าต้องการหาของซื้อของฝากสำหรับนักเขียนใช่ไหมอาจจะใส่ keyword search ไปที่ Google หรือว่าที่ Amazon หรือว่าทาง Redbubble หรือว่าทาง Etsy เนี่ยสินค้าของคุณก็จะปรากฏผลหน้าแรกก็จะ เน้นย้ำนักเรียนที่คนที่ติดตามตลอดเวลาคนจะต้องบอกไม่มีทางเลือกอื่นถ้าคุณต้องการเอาดีทางธุรกิจออนไลน์ก็จำเป็นจะต้อง รู้จัก รู้หลักแล้วก็มีความรู้เรื่องของ เอส อี โอ เป็นอย่างดี แต่รับรองว่าเวลาที่คุณ ใช้ในการศึกษาหลัก เอส อี โอ เนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีมากอย่างแน่นอน ก็อย่างธุรกิจ Etsy อย่างที่บอกก็เพิ่งวางขายไปก็ขายได้แล้วก็คิดว่าเป็น เอส อี โอ ที่ตัวเองทำถูกค่ะ ก็เป็น ก็รู้สึกว่าที่ชอบ Etsy ก็คือจะมีข้อมูลมาให้ว่า traffic เนี่ยมาจากไหนบ้าง มาจาก Etsy โดยตรง หรือว่าทางโซเชียลมีเดียหรือว่า Pinterest หรือว่าทาง Google ก็มี traffic ของเมย์ก็ Google ก็มาส่วนหนึ่งก็มาจาก Google เหมือนกัน ก็เกิดว่าคุณมีร้าน Etsy ก็ให้ลองไป ศึกษาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลที่ Etsy ให้มา แล้วก็สำหรับธุรกิจอื่นๆ ก็เหมือนกันนะคะ หลัก เอส อี โอ ต้องบอกตัวเองว่า ถ้าฉันต้องการจะเอาดีทางธุรกิจออนไลน์ต้องการทำเงิน full time ต้องการลาออกจากงานประจำน่ะฉันจะต้องศึกษาหลัก เอส อี โอ ให้ได้ก็แตกต่างกันไปอย่างที่บอกแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน ก็เป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องศึกษาเพิ่มเติมอะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ที่ติดตาม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยืนยันได้ว่าจะธุรกิจออนไลน์ที่นำมาวันนี้สามารถสร้างรายได้ passive income ในปี สองพันยี่สิบสอง ได้แน่นอน เพราะว่าทำเองแล้วก็ ทำเงินได้ทุกเดือนทุกเดือนก็มาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ